หนังสือพิมพ์ Daily Mirror มอบรางวัลเกียรติยศ โดยมีดรธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ อดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายวรพล จันทร์งาม รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นประธานมอบรางวัล โครงการเทิดพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้าสิบเอ็ด พรรษาโดยในงานมีการมอบรางวัลเกียรติยศแด่สตรีผู้เป็นแม่ที่ยกย่องว่าเป็นผู้เสียสละหนึ่งเดียวในโลก และสายใยรักผูกพันสุดยอดลูกกตัญญู โดยรางวัลนี้ประกอบไปด้วย รางวัล Daily Mirror Award สาขาผู้นำองค์กรดีเด่น สาขาผู้บริหารดีเด่น สาขานักธุรกิจดีเด่น สาขานักเรียนดีเด่น สาขาองค์กรดีเด่น ซึ่งมีข้าราชการ ผู้บริหาร นักธุรกิจเข้ารับรางวัลครั้งนี้จำนวนมาก
สุขภาพดีมีรายได้นะครับ มีได้ที่ Rich วันทูไนน์นี่แหละครับ Rich วันทูไนน์เนี่ยธุรกิจธุรกิจสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเลย วันนี้มีนักธุรกิจดีเด่นเพิ่มมาอีก สาม ท่านนะครับ ในวันที่เราได้รับรางวัลวันนี้นะครับ